ตอนยุคที่เขากำลังปั้นสายพญายม เวนิชบขส
อืม อ๋อ
เขาก็เลยไปบอกกระแสเติมบอกนาย ต้องช่วยผม
ครับ
ประสานงานให้ด้วย
อืมครับ
บอกถ้าเกิดขาดทุน
ครับ
นายไม่ต้อง นายก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้ากำไร ผมให้นายครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
ปรากฏว่า เวนิส ได้เป็นแชมป์โลกแล้วก็มีเงินเหลือ 800,000
800,000 ยุคนั้นนะฮะ
800,000 ครูท่าบอกเลยบอก 800,000 วางถุงโชคดี
ผม
400,000 2 ถุง แบ่งครึ่งเลยครูเฒ่าก็ไปแวะไปที่บ้านพัก ของเจ้านาย
ครับผม
แล้วก็ลืมทิ้งถุงไว้ที่นั่นถุงหนึ่ง
เอ้าทำไมลืมนะฮะไม่
ไม่รู้ก็คือเจตนาลืมหรือเปล่าหรือเขาบอกเอ้ย
หยิบ เจตนาคือ
ครูหรืออะไรกันแล้วแต่
ครับ
นี่คือผมว่า
อืม
เป็นการบ่งบอกว่าครูเฒ่านั้นเรื่องเงินทองเขาไม่เคยผิดกับใคร
แล้วก็สัจจะด้วยนะ สวัสดีครับพี่เจ๋งครับ
สวัสดีครับรองอาร์ต
โอ้โห หลายๆ EP ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลวงการมวยในตำนานเลยนะที่พี่เจ๋งได้มาบอกกล่าวเล่าสิบให้กับ
ครับ ครับ
แฟนมวยกลุ่มในยุคของรุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้รับทราบชีวประวัติของท่านเหล่านั้นนะครับ
ครับผม
เรื่องล่าสุดนี้คือเรื่องอะไรครับพี่เจ๋งครับ
คือผมว่า บุคคลท่านนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าในวงการมวยนะอันนี้พูดกันตามตรงเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่นักข่าวรุ่นอดีต
อ่า
ที่เคยได้สัมผัส ทุกคนต่างให้การยอมรับทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านเป็น บุรุษคนที่ดีจริงๆคือผลงานท่านก็ยอดเยี่ยมแต่หัวใจท่านนั้นผมว่ามันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเป็นบุรุษหัวใจทองคำ
อืม ครับ อืม ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็หัวใจใหญ่กว่าตับ
<laughs> คือ มันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งในวงการมวยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ผมคิดว่าโปรโมเตอร์หลายคน
ครับ ฮะ
ก็รู้
ครับ
ไอ้ประโยคหรือวลีดังต่อไปนี้
อืม
ถ้าหากว่ามี คนวงการมวยหรือโปรโมเตอร์4 คนมานั่งโต๊ะเดียวกัน
ครับ
เขาบอกว่า จะไม่มีใคร มานั่งเนี่ยกินอาหารเนี่ยจะไม่มีใครกล้าลุกไปเข้าห้องน้ำคนเดียวนะ
ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่าลุกขึ้นไปห้องน้ำเนี่ยรู้แล้วอีก3 คนมันต้องนินทาแน่
โอ้
<laughs> อันนี้ก็คือมันเป็นคำเปรียบเปรยของคนวงการมวย
อ๋อ อ๋อ
พอว่าลุกปั๊บไอ้3 คนมึงต้องมีอะไรด่ากูแน่เลยฮะ
ก็เลยไม่ลุกเลย
ก็เลยไม่กล้าลุกต่างคนต่างก็ไม่กล้าลุกปวดก็ต้องอดทน นะครับถ้าเข้าก็เข้าพร้อมกันแต่สำหรับบุคคลนี้
ครับ ครับ
ทุกคนเชื่อถือได้ 100%
อืม
ท่านไม่เคย ใช้คำพูดที่ เป็นคำผรุสวาทไม่มีใครเคยได้ยินออกจากปากท่าน
อ๋อ
เป็นคนสุภาพเรียบร้อย
ครับ
สุขุม
อืม
นะครับแล้วก็หัวใจน้ำใจนั้นกว้างใหญ่มาก ผลงานก็โดดเด่นนะครับ
ครับ
แต่หัวใจก็ยอดเยี่ยมด้วย ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีที่แล้ว
โอ้โฮ
นะครับถึง 40-50 ปีที่แล้ว
ครับ
ท่านก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเหมือนกัน
อืม
ก็เรียกว่าเป็นโปรโมเตอร์สุดยอดที่ ทุกคนก็ให้การยอมรับ นับถือเคารพ
ครับ อืม
รักนะครับ ท่านผู้นั้นก็คือครูเฒ่าชนะทรัพย์แก้ว
ครับ อ๋อ
ซึ่งว่าไปแล้วนี่ประวัติครูเฒ่าเนี่ย ผมว่าอาจจะคนอาจจะไม่ค่อย หาได้ยากนะครับแต่เผอิญจังหวะว่าคนที่เขารู้จัก
ครับ
และคนที่ในตั้งแต่อดีตเขาก็บอกเล่ามา
อืม
จริงๆผมก็ได้สัมผัสกับครูเฒ่ามาในยุคปลายของครูเฒ่านะครับ
อ๋อทันยุคที่ครูเฒ่า
แต่ว่าครูเฒ่าตอนนั้นไม่ได้เป็นโปรโมเตอร์แล้ว
อ๋อ ครับ
ซึ่งสาเหตุที่ครูเฒ่าจริงๆครูเฒ่านี่ควรที่จะเป็นโปรโมเตอร์ที่ร่ำรวย
อืม
สุขสบาย
ครับ
อยู่บนกองเงินกองทอง แต่ ครูเฒ่า คือเขามีน้ำใจมากเกินกระเป๋า
ครับ
อันนี้ผมไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร
นะ คือ
น้ำใจเขามากเหลือเกินมากล้นน่ะ
น้ำใจนี่ ล้นหลามล้น
กับ
กระเป๋าเลย
หัวครับแล้วหัวใจ ก็ดีผลงานก็ดีแล้วที่สำคัญเขาเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี
ครับ อืม
คำพูดสัจจะวาจาของเขา
ครับ
มันดุจขุนเขา
อืม
ผมก็เลยบอกว่า เรื่องราวของครูเฒ่านี่ผมว่าหลายคนอาจจะทราบหรือไม่ทราบก็ไม่ทราบว่าครูเฒ่านี่เป็นโปรโมเตอร์ที่ใหญ่มาก
ครับ
แต่ว่า ถูกปลดออกจากตำแหน่งโปรโมเตอร์ในขณะที่เขายิ่งใหญ่อยู่นะ
ที่เวทีมวย
ที่เวทีมวยลุมพินี
อ๋อ
เพราะ
เพราะ
สัจจะวาจาที่เคยรับปากกันไว้เขาทรยศหรือว่าเขาไอ้นั่นไม่ได้ผมก็เลยใช้คำว่า น้ำลายคาย ถมลงดิน จะกลับ
อืม
กลืนคืนกิน ครูอายเขา
อ๋อ
ว่าครูเฒ่าเขารักษาสัจจะ เหมือนดั่งคำกลอนนี้ไอ้บทกลอนนี้ผมก็ไม่ได้แต่งเองนะ
อืม ครับครับผม ครับ
<laughs> ผมก็จำเข้ามา จริงๆแล้ว ชีวิตของ คน ครูเฒ่าก็คือชีวิตของมวยโดยแท้จริง
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ต้น
ครับ
จนกระทั่งจบ นะครับแต่ว่าโปรโมเตอร์ท่านอื่นนั้นอาจจะเป็นอย่างครูเฒ่าก็ได้นะครับแต่ว่าครูเฒ่าเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าชีวิตเขาอยู่ในวงการมวย
ฮะ ครับ
อย่างแท้จริงครูเฒ่าก็เป็นใครอ่ะ
เป็นใครครับ
ครูเฒ่าก็เป็นนักวิจารณ์ ตอนนั้นเขาเป็นนักวิจารณ์แชมป์วิจารณ์ชนะเลิศนะ
อ๋อนักวิจารณ์มวย
4-5 ปีซ้อนนั้นของไทยรัฐของเนี่ยของ
นักวิจารณ์มวย
ได้รับถ้วย ชนะเลิศด้วยเวทีราชดำเนิน
เป็นนักข่าวด้วยไหมฮะ
เขาเป็น
หรือว่าเป็นนักวิจารณ์
นักวิจารณ์มวยนัก
อืม
แล้วก็เขียน คือนักวิจารณ์มวยแล้วเขียนวิจารณ์ในไทยรัฐด้วย
เขียนฟอร์ม อ๋ออ๋อ
ก่อนอาจารย์บี้อีก
ก่อนอาจารย์บี้ไทยรัฐอีกนะ
ก่อนอาจารย์บี้แล้วก็ค่อยมาอาจารย์บี้แล้วก็มาชัยไทยรัฐตอนหลังเนี่ยครับแล้วก็
โอ้โห ครับ ครับ
เป็นโปรโมเตอร์
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะเป็นนักจัดรายการวิทยุ
อืม
เป็นผู้จัดการแชมป์โลก
โอ้
เวนิสบขส
โอ้
นี่ปั้นแชมป์โลกเวนิสบขสเลยอันนี้พูดได้เต็มปาก
ครับ
เวนิสบขส เป็นเทรนเนอร์แชมป์โลกเขาทรายแกเล็กซี่
อืม ไอ้หมัดทะลวงไส้
ไอ้หมัดทะลวงไส้ไอ้หมัดทะลวงไส้นี่
โอ้โห
ผู้ที่ตั้งฉายาให้คือหม่อมราชวงศ์ฤทธิ์กฤดากรแต่ว่าคนทั่วๆไปอาจจะเรียกว่านฤทธิ์กฤษดากรจริงๆแล้ว
อืม อ๋อ
ชื่อจริงท่านชื่อฤทธิ์กฤดากร
ครับ ครับโอ้
หม่อมราชวงศ์นะ
ครับ
แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เราก็เรียกอาสังอาสังนะครับ
ครับผม
แล้วก็ครูเฒ่าเนี่ยก็ เป็นอะไรนอกจากจัดรายการวิทยุแล้วยังเป็นเทรนเนอร์แล้วโอ้โหเดี๋ยวที่ผมพูดแล้วหลายอย่าง
โอ้เฉพาะเขาทรายแก
แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์
ครับ
เขาเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยผมพูดถึงว่าโปรโมเตอร์เขายิ่งทำไมเขาครูเฒ่าในยุคที่เขารุ่งโรจน์
อืม
ทำไมเขาถึงยิ่งใหญ่
ครับ
อันนี้ผมก็ได้ไปถาม เดี๋ยวผมว่าก่อนจะถึงตรงนั้นผมก็ลืมไปว่าครูเฒ่า
ครับ
ก่อนที่จะเป็นโปรโมเตอร์เขาเป็นนักมวยด้วย
เอาเป็นนักมวยด้วย
เป็นนักมวยด้วยเขาบอกว่าเป็นนักมวยนี่ต่อย ตั้งแต่ปี2491
โอ้โห
ถึง2499 8 ปี
91ถึง99โอ้ลองก็จะไม่เกิดเลยฮะ
ก็ ผมก็ยังไม่เกิด ก็ต่อยมา45ไฟท์ ชื่อเขาชื่อชนะพงไทย
อื
ชื่อนักมวยนะ
ม ก็ใช้ชื่อจริงเลย
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อจริงแต่ว่าเราเรียกว่าชนะทรัพย์แก้วนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ ชกมา45ไฟท์ก็แพ้ชนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้โด่งดัง
อ๋อ
ก็คิดดูเริ่มมาจากเป็นนักมวย
ครับ
แล้วก็เป็นหลายๆอย่างเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์เขาบอกว่าเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์ ชื่อของอะไรนะ อะไร จุลพลอุจจรัตน์
กับศึกอะไรฮะพี่เจ๋ง
ของอันนี้ผมสื่อที่เวที ราชดำเนินลุมพินี
อ๋อ
ยุคเก่าอ่ะอันนี้ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะเป็นโปรโมเตอร์แล้วเขาก็
ครับผม
ความยิ่งใหญ่ของครูเฒ่าเขา
ครับ
ที่เราจะต้องพูดถึง
ฮะ
ก็คือในยุคนั้นเนี่ย ตั้งแต่ปี 2510 โดยประมาณนะครับจงหรืออาจจะก่อนหน้านั้นจนกระทั่งถึง
ครับ
20 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
เวทีราชดำเนินกับเวทีลุมพินี มันเป็นคู่กัดกัน อันนี้พูดกันตามตรงก็คือจริงๆเป็นคู่แข่งนั่นแหละแต่นี่ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติทางเชิงธุรกิจนะ
คือคู่แข่งกัน ครับ
เหมือนกับคุณขายร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงข้ามกันเนี่ย
อ่า โอ้อย่างนี้
แบบเดียวกันก็ต้อง
ครับ
ก็ไอ้ที่ว่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ค่อยมีอ่ะ
ต้องแย่งลูกค้ากัน
<laughs> ใช่ลูกค้าไอ้อย่างเงี้ยถูก
ครับ
คราวนี้บอกว่า <coughs> ราชดำเนินเนี่ยเขามีโปสเตอร์ดังๆทั้งนั้นเลย ก็บอกว่ามียุคโอ้โห
ยุค นั้นมีใครบ้างครับพี่เจ๋ง
ยุคอะไรเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกกันว่าอะไรนะ บุญส่งยงยอ
โอ้
อะไรเงี้ยครับคือมันสี่โปสเตอร์ดังก็คืออย่างบุญยงไม่อ่อนมือ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็
ป๋ายงไฟต่างประเทศ เออเออเออครับผม
ทำไมรู้อะยอแสงพานุทัศน์เงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ จอยอดม้วนจวนยอดหมอ เนี่ย
ครับ
ก็ แล้วก็จวนสุริยกุลอะไรอะ บุญส่งกิจกรรมสวนไอ้เนี่ยคือโปสเตอร์เขาบอกเป็นสี่เสาหลัก
โอ้โห ครับผม
ดังของเวที ราชดำเนินแล้วก็เวทีราชดำเนินมีใครอ่ะก็โอ้ตั้งแต่ยุคย้อนไปเก่าๆเนี่ย
โอ้โหยุคนั้น
ราชดำเนินเหมือนข่มลุมพินีมาตลอดเพราะอะไรบ้างเพราะมวยดังๆอยู่ที่ราชดำเนินทั้งนั้น
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นอดุลศรีโสธร
ครับ
อันนี้แชมป์มงกุฎเพชร
ครับ
อันนี้เป็นขวัญใจผมตั้งแต่ผมจำความได้นะ
โอ้
เพราะเขาอยู่แปดริ้ว
อดุลศรีโสธรอ๋อ อยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันนักมวยบ้านเดียวกัน
แล้วก็อย่างอภิเดชอะไรก็ส่วนใหญ่จะไปต่อยที่นั่นแม้กระทั่งเขียวหวาน
ครับ ยนตกิจครับผมตอนนี้
ยนตรกิจโอพวกค่ายดังๆยังอยู่ใช่โอ 80แล้วมั้ง80
ยังอยู่นะ เออเออเออ
กว่าแล้ว
ครับผม
ก็ไปต่อยก็คิดดูแล้วกันใหญ่ไหมเขานั่นมา
โอ้
และที่สำคัญคือเทียมบุญอินทรบุตร หัวแตงโมป๋าเทียม
เป็น ครับ
นั่นก็เคยเป็นโปรโมเตอร์ลุมพินีแล้วย้ายไปราชดำเนินก่อนที่จะมา
อ๋อ
เปิดที่ช่อง7ในช่วงเวลานั้นก็50 ปีแล้วอันนี้ผมเล่าเหตุการณ์นี้50 ปีนี่มีแต่ขึ้น
ครับแม่ ให้ ลองออสให้นึกถึงบิ๊กซงจากลุมพินีมาอยู่ราชดำเนิน
อันนี้ฮะก็บอกว่าก็ถือว่า ราชดำเนินเนี่ย
<laughs> ครับ
ศักยภาพในช่วงนั้นลุมพินีเนี่ยไม่ติดฝุ่น
โอ้
ถ้าว่าไปแล้วไม่ติดฝุ่น
ถ้าเอ่ยชื่อมาอย่างนี้นี่ก็คงจะห่างฮะ
แล้ว เขามันมวยดังๆทั้งนั้นเนี่ยมันมวยอะไรอะอย่างที่ผมว่าโอ้โหผมก็ในยุคนั้นเนี่ย มวยระดับ แม่เหล็กอะ
ครับ
อยู่ราชดำเนินมากกว่าลุมพินี
อืม
แต่หลังจากที่ครูเฒ่าชนะทรัพย์แก้ว
ครับ
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโปรโมเตอร์ ของเวทีลุมพินี
อืม
ครูเฒ่า ศึกทหารเอกก็เหมือนกับได้ฟื้นลุมพินีขึ้นมาเพราะครูเฒ่าเนี่ย
อ่า
เขามีเป้าหมายที่จะดึงเอามวย
ครับ
ดีๆจากต่างจังหวัด
อืม
มาชก ซึ่งชอครูเฒ่ามาก็ยังมีใครมีบอกว่าไอ้กระทิงทุ่ง
ครับ
ก็ปนอมสิทธิ์สอสิทธา
อ่า
ดาวธงสิทธิยอดธงโคชสารน้อย เจริญผลแล้วก็สมานลูกบ้านโพ
ดาวธงศิษย์ยอดธงก็อยู่ในยุคนั้นด้วย
ครับผม คือดาวธงสิทธิยอดธงเนี่ยเป็นมวยของครูตุ้ยนะ
เออ
ครูตุ้ยยอดธงเสนานันท์เนี่ย
ครับผมครับผม
แล้ว ครูเฒ่าเนี่ยแหละที่ ได้มวยจากครูคือเหมือนกับปั้นครูตุ้ยอะไรด้วยครูตุ้ยกับครูเฒ่าก็จึงแบบเคารพรักกันมาก
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวผมพูดมันจะเลยไปจะข้ามกระโดดข้ามไปหน่อย
<laughs> ครับ
ก็นะว่าวันที่ครูเฒ่าเสียเนี่ยครูตุ้ยนี่บวชให้เลยนะตอนทำภารกิจแต่อันนี้มันจะกระโดดไกลไป
ครับผม
นะครับก็จะเล่าให้ทีละฉากว่า
อ่า
ทางครูเฒ่าเนี่ยเขานอกจากขยันนอกจากเล็งแล้ว
ครับ
นอกจาก ทำให้เวทีลุมพินีกระเตื้องขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ครูเฒ่าเขาเป็นคนที่ผูกใจคน ได้ด้วยน้ำใจเขา
อืม อ๋อ
ผมเคยกับคุยกับครูเฒ่าบอก ครูเฒ่ามีสำนักงานอยู่ตอนผมก็ไม่แน่ใจว่าสำนักงานเขาอยู่ที่ ฝั่งธนหรืออาจจะย้ายอะไรมาอยู่ที่
ครับ
สนามเป้านี้ผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์
ฮะ
100% แต่ว่าก็มีสองที่เนี่ยเขาบอกว่าที่ สำนักงานเขา
ครับ
ไม่เคยปิดประตูบ้าน
ทำไมล่ะครับ
เปิด24 ชั่วโมง อันนี้ครูเฒ่าเล่าให้ผมฟังเองเลยนะ
เปิดต้อนรับ
เปิดใครจะมาก็ได้
อืมอืมอืม
24 ชั่วโมงครูจะอยู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรมามีของกินคือเรื่องกินเนี่ย24 ชั่วโมง
อ๋อ
ครูเฒ่าเขาบอกมาอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เพราะว่า เขาเปิดประตูแล้วเขาก็ชอบที่จะ ไปดูมวยดึงเอามวยต่างจังหวัดโดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยก็จะไปบ่อย
อืมอืมอืม
พอเขาไปเขาอาจจะเลยมีสายสัมพันธ์กับทางครูตุ้ยไปหนาแน่นนะ
ครับ
ไปเขาวันเอ้ยไม่รู้ว่า อาจจะลองออสอาจจะ ไม่รู้จักจ่าเสรีแต่ว่าคนในรุ่นนี้คงจะรู้จักอะ
อืม
จ่าเสรีก็เราเรียกจ่าเสรีเขาตอนเกษียณอาจจะเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกผมไม่แน่ใจนะแต่เรียกจนติดปากว่าจ่าเสรีเอี่ยมวงศา
ครับ ฮะว่าจ่าอ๋อ
ซึ่งเขา
ครับ
เรียนห้องเดียวกันกับบิ๊กเหวียง พลเอกเชษฐาฐานะจโรแต่ว่าจ่าเสรีเนี่ยเขาเป็น
อ๋อพลเอกเชษฐา ครับ
เลขาของสนามมวยลุมพินีมานานแต่ก่อนที่เขาจะเป็นสนามมวยเขาเป็นยุคที่เขาเป็นแค่พลทหาร
อืมอืมอืม
เขา เขาก็มาทำงานเวทีลุมพินีไม่นาน
ครับ
ทาง ครูเฒ่าก็ชวนไปดูมวยเที่ยวไปดึงมวยจากต่างจาก
ดึง ที่
ชลบุรีเนี่ย
ครับผม
ที่บอกว่ากลับมาเนี่ยจ่าเสรีเล่าให้ฟังให้ผมฟังเองเลยนะอันนี้โดยฟังโดยตรงเชื่อถือได้ 100% เต็ม
ครับ
บอกผมก็นึกไม่ถึงเลยตอนนั้นผมก็เพิ่งมาทำลุมพินีใหม่ๆครูเฒ่าก็ชวนผมไปดูมวยเพื่อที่ไปเป็นเพื่อนเขา
อ่า
สมัยก่อนอาจจะไม่ได้เดินทางสะดวกคือไปต้องไปค้างคืนคืนหนึ่งหรือไปแต่เช้าเนี่ยแล้วก็ไปค้างแล้วอีกวันกลับ
ครับ
แล้วครูเฒ่าก็ ยัดตังค์ให้
โอ้
2,000
อืมโอ้
ในยุคที่เขามีเงินเดือนเดือนละ380
เออโอ้โห2,000นะ
380หรือเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่รู้เขาเป็นพลทหารอยู่อ่ะเขาบอกเขางงเลยบอกครูเขาเลยครูเฒ่านี่เอ๊ะทำไมเขาหัวใจใหญ่แล้วไม่ใช่คนเดียวนะครูเฒ่าเขานิสัยเขาเป็นอย่างนี้
อืม อืมครับ
มาตลอด แล้วก็ ที่ครูเฒ่านี่สร้างชื่อให้คนได้รู้จักก็ผมว่ามีอยู่2ช็อต
ช็อตไหนบ้างฮะ
หนึ่ง เขามีคู่บารมีก็คือผมก็ต้องย้อนไปคุยถึงเรื่องผุดผาดน้อยวรวุฒิไอ้หมูแข้งทองที่เคยเล่าให้ฟังแล้วก็
อ่า ครับ
ยอดมวยเมืองตรัง
พุทธล้อเหล็ก
พุทธล้อเหล็ก
อืม
อันนี้ก็คือเป็นสองนักมวยที่ครูเฒ่านี่ปั้นมาครูเฒ่าก็เลยกลายเป็นนักปั้น
ครับ
นอกจากเป็นผู้ให้แล้วยังเป็น นักปั้นอีก
อืม
นะครับเป็นคนที่มีน้ำใจโอ้มีหลายอย่างเลย
ครับ
แล้วไม่ว่าใครจะทำอะไรกับครูเฒ่าครูเฒ่า ไม่เคย ปริปากต่อว่าด่าทอใครแม้แต่คำเดียว
โอ้โห
คนที่ใกล้ชิดมา แม้กระทั่งนักข่าวเก่าๆอย่าง
ครับ
ผมต้องขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่างพี่ระวิโหลทองก็โอ้สนิทกัน
อ๋อ ครับผม
พี่จุนบางระจัน
อืมอืม
แล้วแม้กระทั่งนักมวย
ดู
ผมว่าแม้กระทั่งตอนนี้ที่ตายไปแล้วแล้วมีชีวิตอยู่อย่างที่บอกพุทธล้อเหล็กก็เคย
ครับ
พูดกับผม
ครับ
พี่หมู หรือ
ครับ
แม่ก็คนที่เคยอยู่กับเขาใกล้ชิดกับเขาคือระยะหลังคือพี่ติ๋วตุกตุกที่ดูแลเขา
อ๋อนี่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
นั่นแหละ บอกเคย ยังอยู่
ครับ
ครูเฒ่าไม่เคย ด่าพ่อล่อแม่อะไรใครผมว่าเป็นโปรโมเตอร์คนเดียวเลยมั้งแล้วเป็นคนวงการคนเดียวที่ไม่เคยให้ร้ายใคร
ครับ อืม
ดังนั้นแล้วผมอย่างที่ผมยกตัวอย่างว่า สำหรับครูเฒ่านะ
ครับ
ถ้าครูเฒ่าคุยกับครูเฒ่าอยู่ครู ลุกขึ้นไปนั่งกินด้วยกันลุกขึ้นไปครูเฒ่าอยู่ก็สบายใจได้ไม่
<chuckles> ไม่มีการนินทาว่านะ
ต้องสะดุ้งนะ
<laughs> ครับ
กำลังปัสสาวะอยู่ไม่ต้องสะดุ้ง
ก็ไม่ต้องสะดุ้งอะไร
ไม่ต้องมีสะดุ้งเพราะครูเฒ่าไม่เคยเป็นไม่ใช่คนอย่างนั้น
ครับอืมอืมอืมครับผม
แต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ก็เค
อ่า
ยไหมว่า มีเรื่องที่ว่านินทาลับหลังรู้ว่าเอ้ยมาพวกกัน
ครับ
อยู่กับฝั่งกลุ่มโปรโมเตอร์ใน ในกอก็หอล่อในโปรโมเตอร์ในขอ
ครับ
อันนี้ผมไม่อยากจะยกตัวอย่างชื่อย่อนะเพราะเดี๋ยวมันจะคนจะเดาได้
อืม <laughs> เดี๋ยวจะยาว
<laughs> แล้วก็พอมาคุยกับโปรโมเตอร์ในขอ
<laughs> ครับ
โปรโมเตอร์ในขอก็ล่อโปรโมเตอร์ในกอแล้วก็ส่วนใหญ่จะยกความดีของตัวเองมาหน่อยไอ้ผมอยู่วงการผมไม่เคยทำเลวทำชั่วไม่เหมือนไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ยแต่ครูเฒ่าไม่มีเลยแม้แต่น้อยนิด
เออเออ ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม อืมอืม
อันนี้คือคุณสมบัติ แบบบอกผู้ดีก็ผมก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะแต่ผมว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับสำหรับครูเฒ่า และที่ผมบอกว่าครูเฒ่ามี หนึ่งก็คือ พุทธกับ
พี่หมู
พี่หมูแข้งทองที่ว่าเสริมบารมีอันนั้นแล้วก็อีกอันก็คือช่วงที่ครูเฒ่า
ครับ ฮะ
กำลังฮอตอ่ะจัดอะไร
อืม
เวลามันทำอะไรเป็นเงินเป็นทองเนี่ยนะ
ครับ
มันเหมือนเงินทองมันไหลเข้ามา
เออ
อันนี้เป็นสิ่งที่ครูเฒ่าเล่าให้ฟังโดยตรงนี่ผมเล่าเนี่ยต้องบอกเล่าด้วย
ครับ
ความโดยตรงตรงที่ ตอนยุคที่เขากำลังปั้นสายพญายม เวนิชบขส
อืม อ๋อครับ
สายพญายมจะปั้นให้ชิงแชมป์โลก ก็ปั้นให้ชิงแชมป์โลกกับเบตูริโอกอนซาเลสในวันที่ 29 กันยา 15 ปี 15 นะชงนะแต่ก่อนหน้านั้น
นักมวยชาวเม็กซิกัน ครับผม
เขาอยากจะ ปั้นให้เป็นแชมป์โลกเขาจะทำยังไง
อืมอืมอืม
เขาก็เลยไปบอกกับเสเติมเสเติมก็คือพันเอกเติมภพสุข ก็เป็นนายสนามมวยเวทีลุมพินี
ลุมพินีใช่ไหมฮะอืม
บอกนาย ต้องช่วยผม
ครับ
ประสานงานให้ด้วย
อืมอืม
ผมจะ ให้ส่งเวนิสขึ้นชิงแชมป์โลก นายไม่ต้องทำอะไร ช่วยประสานงานถ้าหากว่าขาดทุนรายการนี้ขาดทุนเพราะจัดยิ่งใหญ่มากเอามวยเข้ามาต่อยศึกใหญ่มาก
ครับ อืมอืม อืม
อันนี้ผมยังจำความได้ตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่แต่ผมจำความได้ผมมารู้ทีหลัง
ครับ
บอกว่าถ้าเกิด ขาดทุน
ฮะ
รายการนี้ขาดทุนเพราะว่าแชมป์โลกมันลงทุนสูงอ่ะมันต้องโอ้โหค่าตั๋วค่าเดินทางค่านู่นค่านี่เยอะแยะแล้วค่าตัวนักมวยค่าโอ้โหหลายอย่างอันนี้ผมก็ไม่รู้
ครับ ฮะ ค่าโสหุ้ย
ค่าโซฮุยเยอะ
<laughs> ครับ
บอกถ้าเกิดขาดทุน
ครับ
นายไม่ต้อง นายก็ไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
แต่ถ้ากำไร ผมให้นายครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้เป็นคำพูดนะ
นี่คือน้ำใจของครูเฒ่า
ครูเฒ่านี้เขาบอกว่าอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการ
เออเออเออ
ขอให้ช่วยงานหรือใช้งานจะบอกใช้งานไม่ใช่ขอให้ช่วย
ครับ
เวทีลุมพินีในฐานะของ พันเอกทองเติมพสุขก็ เลยให้ฝ่ายของเขาประสานงานติดต่อ เพื่อที่จะดึงเอาแชมป์โลกเนี่ยชาวเวเนี่ยมาต่อยในเมืองไทย
ครับ
ก็ในที่สุดก็แค่ติดต่อแค่เนี้ย
อืม
ปรากฏว่า เวนิส ได้เป็นแชมป์โลก
วินิชนะใช่ไหมครับ
ชนะก็เป็นกลายเป็นแชมป์โลกคนที่4ของเมืองไทยแล้ว
โอ้โห
นะ
ครับผมชกที่ไหนครับพี่เจ๋งเลย
ก็ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากซึ่งตอนนั้นเขาบอกอินดอร์เนี่ยถือว่าคือที่ลุมพินีเนี่ย
หัวหมาก ครับ
เกรงว่าคน เดี๋ยวไม่พอเลขอย่างถึงจะเต็มก็บอกตรงๆว่าเจ๊งแน่
แต่ จะ
นะฮะ ก็
ครับ
ไปต่อยที่นู่นแล้วคนอยู่คนเป็นหมื่น
อ่า
นะแล้วก็มีอาจจะมีรายได้อย่างอื่นบอกว่าปรากฏว่าค่าดูก็อาจจะมากขึ้นหน่อยเพื่อขอเพราะว่ารู้ว่าลงทุนสูง
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมขอรวบรัดไปเลยว่า พอรายการนี้ผ่านคืนวันนั้น อันนี้ผมจำตัวเลขกลมๆได้เลยนะ
อืม ได้เลยครับพี่เจ๋ง
เพราะว่าครูเฒ่าไล่ฟัง ผมก่อนครูเฒ่าเสียผมคุยกับครูเฒ่าบ่อย
ครับผม อ๋อโอ้ยุคหลังมานี่พี่เจ๋งคุกคี
เงิ นเหลือ
ครับ
คือจ่ายอะไรแล้วเนี่ยใช้จ่ายแล้วเนี่ย ผมว่าเก็บได้หลายล้านนะ
โอ้โห
แล้วก็มีเงินเหลือ800,000
800,000ยุคนั้นนะนะฮะ
800,000ครูเฒ่าบอกเลยบอก800,000ใส่ถุงโชคดีถุงละ400,000แบงค์พันไม่มีแบงค์500ไม่มีมีแบงค์ร้อย
ครับ เออเออ
แล้วแบงค์ร้อยไม่แบงค์เล็กๆนะ
ครับ
สมัยก่อนถ้าจำได้แบงค์มันจะใหญ่
อ่า อ่าครับผม
วางถุงโชคดี400,000 2ถุง แบ่งครึ่งเลย
แบ่งครึ่ง ยังไงฮะ
แล้วก็ ครูเฒ่าก็ไปแวะไปที่บ้านพัก ของเจ้านาย
ครับผม
แล้วก็ลืมทิ้งถุงไว้ที่นั่นถุงหนึ่ง
เอ้าทำไมลืมนะฮะไม่
ไม่รู้กันคือเจตนาลืมหรือเปล่าหรือเขาบอกเอ้ย
หยิบ เจตนาคือ
ครูหรืออะไรกันแล้วแต่
ครับ
นี่คือผมว่า
อื
เป็นการบ่งบอกว่าครูเฒ่านั้นเรื่องเงินทองเขาไม่เคยผิดกับใคร
ม แล้วก็สัจจะด้วยนะ สัจจะนี่สำคัญนะ
คิดดูแล้วปี 15เงิน 400,000ปี15นี่มันกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ โอ้โห ยุค
50 ปีพอดีเลยเนี่ย
ยุคนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ50 ตังค์ ถึง
50วันนั้นอาจจะช่วงนั้นอาจจะบาทหนึ่งหรือ
ว่าผม อาจจะ
2 บาท
ครับผม
อาจจะ 2 บาท 2 บาทนะ
เออประมาณนั้นนะ
ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเข้าใจว่าไม่เกิน3
ครับ
บาท
ฮะ
นะเพราะว่าปี15นี่50
แล้วก็
ปีพอดีใช่ไหม
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะว่าครูเฒ่าเขาให้ เขาพูด
ครับ
แล้วเขาต้องทำตามนั้น
อืม
แล้วผมกำลังจะบอกว่า อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าสร้างชื่อครูเฒ่าคนรู้จักครูเฒ่า
ครับ
เพราะว่าเป็นผู้ปั้น
เบนิส
เวนิส
แชมป์โลก
แล้วอีกทางหนึ่ง ที่คนรู้จักครูเฒ่า
ครับ
ก็เพราะศึก ทหารเอก
อ่า
เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโอ้โหตอนนั้น
ครับครับครับ
ราชดำเนินข่มลุมพินีไปไกล
เทียบแล้วนี่ศึกสถานเอกกับศึกวันทรงชัยเทียบกันแล้วก็คือคล้ายๆกันนะดังแบบ
นั่นแหละก็คือ คนมักจะเปรียบเช่นนั้น
อ๋อ
คนก็เปรียบเช่นนั้นนะครับคือยุคหลังๆเนี่ยโอ้โหนี่ศึกทหารเอกก็ศึกวันทรงชัย
ครับ เออ ก็เหมือนกับศึกวันทรงชัยของน้าทรง
เพราะว่าน้าทรงนี่เขาก็อาจสไตล์ที่ว่าดึงชอบดึงมวยต่
ครับ ครับดึงไปต่างจังหวัดมาชก
าง คือเรียกว่าแมวมองดึงแล้วดึงมา
ครับ
ตัวดังๆมาครูเฒ่า
ไปเองด้วยนะน้าทรงไปเองด้วย
เพราะว่าตอนนั้นต้องยอมรับว่ามวยของลุมพินีก็ยังไม่ได้มีมวยดังมีไม่มีน้อยกว่า
ครับ
คือก็เลยต้องจำเป็นอย่างนี้แล้วก็เผอิญมี พุทธล้อเหล็กกับ ไอหมูแข้งทอง
ครับ
มาเสริมบารมีมันเหมือนกับดวงคนมันกำลังพุ่ง
อืม
อย่างที่บอกว่าครูนี่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ อย่างที่ว่าเอ้ยครูเหลือเยอะไหม
เออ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 เหลือเยอะไหมครับ
ครูบอกว่า อย่างที่บอกว่าบ้าน ครูที่ทำงานครูเปิด24 ชั่วโมงคนมาเนี่ยนะ มาเนี่ยบางทีเนี่ยมากินกันเนี่ยนะเป็นร้อย
ครับ อืมโอ้โห
อย่างนี้ผมยกตัวอย่างแล้วก็
ครับ
หลังจากศึกเวนิสคืนวันนั้น
ฮะ
มีคนมาบ้านเขาไม่รู้เท่าไหร่นะเลี้ยงตลอดเลี้ยง 7 วัน
โอ้ ครับ
7 คืน ก็บอกแล้วไม่สนใจแล้วทุกคนนี่มาตัวเปล่ามากินแต่เขาว่าโอเคเขา
ครับ
happy ครูเขามีความสุข ที่เขาได้ดูแลคนนะ
เออ
ครูก็แปลกก็คือว่าแล้วก็เขาไม่ใช่เป็นคน
ครับผม
คือรู้อยู่แล้วว่า คนวงการมวยส่วนใหญ่นะโดยมากนะ
ครับ
เป็นคนแบบน้ำใจกว้างครูเจอใครเอ้ยบางทีเจออ้าวเฮ้ยแจก
อืม
400,000 บาท
ครับ
ครูแจกไปเกือบหมดผมก็งงๆอยู่เนี่ย
อืม <chuckles> เหมือนเหมือนคุณตุ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ไม่รู้ใคร
นี่หัวใจ นี่กันพูดอันนี้พูดอย่างคล้ายๆกันเลยนะ
ใครคือไม่รู้ว่าใครมา
ครูตุ้ยเนี่ยบอกครูตุ้ยถูกที่หนึ่งเนี่ยครูตุ้ยโอนเงินให้ครูเฒ่า
ครับ
100,000 ทันทีนะ
โอ
เพราะว่าเขานับถือกัน
้ อืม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 
อันนี้เรื่องจริงเลยนะเพราะอันนี้คนยุคหลังนี่อาจจะรู้แต่คนเฮ้ยคนก็เขาอาจจะอยู่เฮ้ยอยู่ๆทำไมเขาให้กันง่ายนะ
โอ้โห ครับผม เออเออ
คนยุคก่อนเนี่ยนะ
ครับ
หัวใจน้ำใจ
ครับ
เขาพันกันแล้วผูกกันแล้ว
คือ ความสัมพันธ์กันเนี่ยมันมี
มันยังไงก็ได้
ครับผม
นะฮะมันเหมือนญาตินะครับ
ครับก็โอ้กำลังสนุกเลยนะฮะเอาเป็นว่า EP นี้ ก็อยู่ในช่วงที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครมาหาครูเฒ่าชนะทรัพย์แก้วนะครับผมหลังจากที่สร้างเวนิสเป็นแชมป์โลก
ครับ
นะครับผมเอาไว้ EP หน้าไว้ EP หน้า
ครับ
ก็มาติดตามเรื่องราวของครูเฒ่าชนะทรัพย์แก้วต่อว่า เรื่องราวของครูเฒ่านะฮะปูชนียบุคคลสำคัญของวงการมวยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะจนกระทั่ง ท่านถึงแก่ ถึง เสียชีวิตนะครับผมช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนะครับแล้วก็
ครับ
บุคคลในวงการมวยเองก็จะได้รับทราบใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้
ครับผม
น้องสารคามขอบคุณพี่เจ๋งท่าพระจันทร์มากครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ